คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณอรุณเนี่ยเคยมาเล่าเรื่องพบลูกค้ากับ The Ghost Radio ของเรานะครับ ครั้งนี้คุณอรุณมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่ได้รับฟังมาจากรุ่นพี่ที่ได้ไปเจอเหตุการณ์แปลกๆเกี่ยวกับที่พักอาศัยเลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับพวกเราได้ฟังกันครับ คุณอรุณมาพร้อมกับเรื่องรักษาสิทธิ์ เดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่หกกับสายของคุณอรุณกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณอรุณ
ครับสวัสดีครับพี่
สบายดีนะ
สบายดีครับผม
ทำไมเสียงเหมือนไม่สบายเสียงเบาเบาเบามากๆเลยวันนี้
เพิ่งตื่นครับ
นั่นไง <laughs> นี่เจ๊หวีโทรไปปลุกใช่ไหมเนี่ย
ครับบอกบอกไว้แล้วถ้า
อืม
ถ้าถึงคิวก็โทรมาได้เลย
อืม อะไรนะ
ถ้าถ้าถึงคิวก็โทรมาได้เลยพี่
อ๋อโอเค เฮ้ย คุณอรุณไหวปะเนี่ย
ได้ได้เดี๋ยวผมขอ
เอาเอาเอา
ครับ
เอาเท่าที่ไหวก่อนนะ
ได้ได้ครับ
เพราะว่าเสียงคุณอรุณมันเหมือนเหมือนแบบ เพิ่งตื่นแบบสสงะสงเงะสงัวสงเงีย <laughs> เกรงใจเกรงใจ
ได้พี่เดี๋ยว ได้ได้ครับสักหนึ่งนะ
อ่า
เดี๋ยวเสียงจะได้ดีขึ้น
ใช่ครับแล้วเสียงเบามากด้วย
ครับ
เออ ไหวไหม ไม่ไหวพักก่อน
ไหวไหวพี่ ได้ได้ครับ
<laughs> ผมกลัวจริงๆเลย
อืม ครับครับ
เออผมไม่อยากจะขัดเยอะไงเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเล่าไปแล้วเสียงคุณอรุณมันจะเบาไปอ่ะเดี๋ยวผมขัดผมจะโดนคุณผู้ฟังด่าอีก <laughs> เออ เอา
หนูครับ
เออ
ดีขึ้นไหมพี่
อันนี้ดีขึ้นอันนี้ดีขึ้น
โอเคครับ
เออแต่มันจะมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กตลอดเวลาเลยเหมือนเคี้ยวขนมอ่ะโอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวค่อยหนึ่งครับ
<laughs> เออ ผมบาปปะเนี่ย
ไม่ไม่ครับพี่อันนี้โอเคนะครับ
อ่าเอาลองดูคุณอรุณได้นะไหวนะ
ได้ได้ครับ
โอเคอ่าเดี๋ยวผมเร่งเสียงช่วยก็แล้วกัน เอ้าคุณอรุณเดี๋ยวจะได้ไปพักผ่อนนอนต่อขอบคุณมากๆที่อุตส่าห์ตื่นขึ้น
ครับ
<laughs> นะฮะ
ได้ได้ครับพี่
เรื่องนี้เพื่อนเล่าให้ฟังรุ่นรุ่นพี่เล่าให้ฟัง
ใช่ใช่ครับ
เออเป็นยังไงเรื่องนี้เชิญฮะ
ก็คือ พี่ที่ทำงานเนี่ย
ครับ
เขาเล่าให้ฟังนะพี่เนาะ
อ่า
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงจาก พี่สาวเขา
ครับ
พี่สาวท่านนี้เขา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเลยคุณอรุณตอนนี้คุณอรุณใช้ small talk ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมมันมันแกว่งคุณอรุณจ๋าเดี๋ยวมันดังเดี๋ยวมันถ้าถ้าคุณอรุณใช้ small talk คุณอรุณต้องต้องรบกวนคุณอรุณถือนิ่งๆแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเออถ้าอย่างเงี้ยชัดแจ๋วเลย
โอเค โอเคอย่างนี้นะครับ
อ่าโอเคโอเคผมจะไม่ขัดอีกนะคุณ <laughs> เดี๋ยวได้ผมกลัวโดนด่าจังเลยอ่าต่อเชิญฮะเชิญฮะเชิญฮะ
โอเคได้ ไม่ไม่ไม่ครับ ประมาณนี้ได้นะครับ
อ่ะครับผม
โอเคครับ
ครับ
ก็คือ พี่สาวท่านนี้เนี่ย
อืม
เขาจะ มีอาชีพหลักๆขอโทษนะครับ
ครับ
ก็คือรับซื้อหวยใต้ดิน
อ่าอ่า
อ่ะทีนี้ก็คือเขาอ่ะจะส่งหวยให้กับ
อืม
เจ้าหลัก เจ้าหลักคนนี้เนี่ย เผอิญโดนโกงมา
อืมอืม
ไม่มีเงินรับซื้อก็เลยแนะนำให้อีก ให้ไปส่งต่อเจ้าอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ชาย
อืม ห้า
ไปไปมามาพี่ สาวท่านนี้ผมยกตัวอ่าผมยกชื่อเขาเป็นคุณคุณเอแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็เป็นแฟนกับเจ้าคนนี้ชื่อว่าคุณบี
อ่า
พี่เอก็เลยมูฟเข้าไปอยู่ในบ้านพี่บี
อ่า
จากที่รับซื้อก็กลายเป็นรับตรงเลย
อืม
ทีนี้การทำงานของเขาก็จะมีโทรศัพท์หลายเครื่อง
ครับ
อันนี้บอกก่อนนะครับ
อ่า
แล้วเขาก็เข้าไปอยู่ในบ้านพี่บีเนี่ย
ครับ
บ้านในบ้านแถวรังสิต
อืม
เผอิญว่า ได้รับสายด่วนมาว่าจะมีตำรวจ
อืม
เข้ามาที่บ้านเพื่อตรวจค้น
ครับ ครับ
ก็เลยต้องมูฟหลักฐานทั้งหมดไปอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งจะเป็นคอนโดแถวรังสิต
โอ้โหเฮ้ยอันนี้เรื่องเรื่องผิดกฎหมายล้วนๆเลยนะเนี่ย
ครับอันนี้ต้องขออนุญาตนิดนึง
อ่า อ่า
พอพี่เอกับพี่บีมูฟหลักฐานทุกอย่างไปอยู่ที่คอนโดรังสิตเป็นคอนโดเดิมของพี่บี
อ่า ครับ
พี่ผู้ชาย นะครับ ทีนี้พอวันก่อนหวยออกเนี่ยมีวันหนึ่ง
อ่า
คุณเอเขาก็มีโทรศัพท์หลายเครื่อง
อ่าอ่า
แกก็จะรับสายนู้นสายนี้
อ่า
แต่มันจะมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง
อ่า
เป็นสายปริศนาดังขึ้นแต่ว่าโทรศัพท์เครื่องเครื่องนี้เนี่ยมันดังมาจาก
อ่า
โต๊ะเครื่องแป้งในห้องในคอนโดเนี่ย
อ่า
เออดังขึ้นมาแกก็ลุกขึ้นไปแล้วก็หยิบโทรศัพท์มา รับเลขอะไรครับพี่
อ่า
ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะโทรศัพท์มันมีหลายเครื่อง ปลายสายก็พูดสวนกลับมาว่า มึงเป็นใครมาทำอะไรที่นี่
อืม
เป็นเสียงผู้หญิงพูดมา คุณเอก็บอกว่า นี่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ลูกค้าเนี่ยขอเนี่ยวางนะมันเสียเวลา
อืม อืม
แกก็ไปทำงานของแกต่อ
อืมอืมอืม
สักพักหนึ่งดังขึ้นมาอีก
อืม
นะพอดังขึ้นมาอีกปุ๊บพูดเหมือนเดิมเลยมึงเป็นใครมาทำอะไรที่นี่
อ่า
คุณเอก็บอกเฮ้ย มึงอย่ามาอย่างงู้นหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ ด่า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 ไปแล้วก็ปิดประโยคด้วยว่าถ้ากูเจอหน้ามึงนะ เดี๋ยวกูจะ ตบหน้ามึงฮะให้คว่ำเลย
อ่า อ่า
มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครกูผัวกูเป็นตำรวจนะ
อ่า
อ่าอะไรประมาณนั้นก็พูดไป
อ่า
แล้วก็วาง สายที่สาม ก็โทรเอ่อครั้งที่สามก็โทรกลับมา
อา
บอกว่า มึงออกไปจากห้องนี้ปลายสายพูดไปบอกว่ามึงออกจากห้องนี้
อืม อืม
ไม่งั้นกูจะฆ่ามึง
เฮ้ย
เออ คุณเอก็บอกเฮ้ย นี่คือแบบ ถ้าจะโทรมากวนแล้วไม่ใช่ลูกค้าอย่างเงี้ย
อา
เดี๋ยวถ้าเจอหน้ากันนะพูดซ้ำคำเดิมเลย
อา
กูเอาจริงนะกูจะฆ่ามึง
อา
สักพักหนึ่งปลายสายพูดมาอีกว่า ถ้าเจอหน้ากูเนี่ย เดี๋ยวรู้กันถ้ามึงไม่ออกจากห้องเนี่ยเดี๋ยวกูจะฆ่ามึงแต่เสียงที่พูดมาครั้งเนี้ย
อา
ไม่ได้ผ่านโทรศัพท์แต่เป็นเสียงพูดมา
อา
ข้างหูเลย
เฮ้ย
พอเขาได้ยินข้างหูปุ๊บมีคนกระซิบเป็นพวกเราเนี่ยเราก็ตกใจใช่ไหมครับ
ครับครับ
ก็หันควักไปตามเสียงเฮ้ยอะไรวะ
อืม
พอบอกว่าพอหันไปเนี่ย เป็นผู้หญิงเสื้อสีดำ
เออ
กางเกงยีน
อา
ขาดขาดมอมแมมหน้าแหกไปข้างหนึ่งตาถลน
ครับ
จ้องมาที่พี่เขาโดยนั่งอยู่บนเตียงในห้องนั้นนะ
อา
พอจังหวะที่หันไปมองปุ๊บ ภาพที่เห็นมันก็วาร์ปเข้ามาหาพี่เขา
ๆครับ
เหมือนเหมือนวิ่งมาเลยฟุ๊บมาประชันหน้าเหมือนในหนังเลยนะ
อา
แล้วพี่คนนี้เขาก็กรี๊ด วีดแล้วก็เป็นลมตรงนั้นไปเลย
ครับ
พอพี่ผู้ชายคุณบีแกกลับมา กลางดึก
อาๆ
ก็เลย เขาเรียกอะไรนะ เอาผ้ายงผ้าเย็นเนี่ยมาปลุกมาซับหน้าให้อาการดีขึ้นบอกตัวเองเป็นไร
อา ครับ
พอคุณเอ่อพอคุณเอได้สติขึ้นมาปุ๊บเธอเธอเธอไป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  ออกจากห้องนี้ไปก่อนออกจากห้องนี้ไปก่อน
อือๆๆ อืม
ก็เลยมูฟ ไปอยู่ที่บ้านที่รังสิต
ครับ
ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยมันไม่ได้ต่อเนื่องมาจาก ตอนที่ตอนที่ตำรวจเข้าไปบุกนะครับมันจะผ่านมาระยะหนึ่ง
อาๆ ครับ
ก็เลยพอเรื่องเงียบแกก็เลยจังหวะนั้นก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวกลับไปที่บ้านเราแล้วกัน
อาๆ
ในช่วงคืนเดียวกัน
อา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสองถึงสามทุ่มนะ
ครับ
แล้วคุณคุณเอก็สลบยาวถึงประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนประมาณนั้น
อา อืมๆ
พอแฟนแกพาไปที่บ้าน ตอนที่นอนอยู่
อืม
ประมาณตีหนึ่งตีสอง คุณเอก็ฝัน
อืม
ว่าผู้หญิงคนนี้มายืนอยู่หน้าบ้านแล้วก็
อืม
พูดกับเขาว่า มึงออกไปมึงมาทำอะไรที่นี่แล้วมึงก็อย่ามายุ่งกับผู้ชายคนนี้ด้วย
เออ
บอกเอ้า พอแกได้ยินอย่างนั้นพอแกฝันแกก็สะดุ้งตื่น
ครับ
ที่มันคืออะไรวะในฝัน
อืมอืม
ก็เลยไปเปิดหน้าต่าง บนห้องชั้นสองไปดูข้างล่าง
เออๆ
เพราะว่าในฝันคือยืนอยู่หน้าบ้าน
เออ
ฝันเป็นจริงผู้หญิงคนนั้นยืนที่เดิมมาชี้ขึ้นมาใช่
เฮ้ย เปิดเปิดเปิดหน้าต่างไปดูเจอจริงเหรอ
เจอยืนอยู่แกก็รีบปิดม่านปุ๊บแล้วเข้ามานอนคุมโปงแล้วแกก็สั่นบอก
เฮ้ย อ่า อ่า
มึงอย่ามายุ่งกูมึงอย่ามายุ่งกูพี่ พี่เอคุมโปงเริ่มเหมือนไม่ได้สติเริ่มหลอนละ
ครับ
มึงอย่ามายุ่งกูพูดอย่างเงี้ยดังขึ้นจนคุณบีที่นอนด้วยกันเนี่ยได้ยินบอกตัวเองเป็นอะไรใจเย็นๆ
อืม
บอกมึงอย่ามายุ่งกูมึงอย่ามายุ่งกูพูดอย่างนี้จนหลับไป
ครับ
พอเช้ามาพอได้สติเลยคุยกันคุณคุณเอคุณบีบอกว่าไอ้คุณเอเราบอกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเราอ่ะจะไปนอนบ้านแม่นะ
อืม
ขอไม่อยู่ช่วงนี้ขอขอบายก่อน
ครับ
เจอแบบนี้มาไม่ไหวจริงๆว่ะ
อืม
ไม่เคยเจออะไรมาแบบนี้ คุณบีก็เลยบอกว่าเออ ก็ดีเหมือนกัน
อืม
ไปอยู่กับแม่กับพ่อจะได้ดีขึ้นเดี๋ยวนี้แล้วเราคุยกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
เช้าวันนั้นหลังจากคุยเก็บของกันเสร็จช่วงประมาณเจ็ดแปดโมง
อืม
กลางวันแสกๆประตูรั้วหน้าบ้านเป็นแบบลูกเลื่อน
ครับ
สูงประมาณอก นะครับถอยรถออกไปปุ๊บจังหวะที่ปิดประตูรถ
อืม
ประตูบ้านเนี่ยมันเลื่อนเอง
อืม
เลื่อนเองแบบช้าๆซึ่งมัน
อ่าอ่า
มันไม่ใช่ระบบอัตโนมัติ
อ่า
ก็เห็นปุ๊บแกก็หันไปเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้คิดเรื่องผี
ครับ
คิดว่าประตูมันคงไหลเองประมาณนั้น พอหันไปปุ๊บ ปลายประตูอีกฝั่งหนึ่ง เป็นพี่คนนี้เสื้อสีดำเกงยีนหน้าแหก
อ่า
กลางวันแสกๆเลย
อ่า
กำลังดันประตู
เฮ้ย
พอเห็นไปปุ๊บตกใจบอก
อ่า
เฮ้ยภาพเดิมเหมือนครั้งแรกเลยวาร์ปมาฟุบพี่คนนี้
อ่า พุ่งเข้ามาใส่หน้าเลยเหรอ
เป็นลมหน้าบ้านเลย ใช่พุ่งมาใส่หน้า
เฮ้ย
พอแกไม่ได้สติยาวเนี่ย
อ่า
พี่บีก็เลยเรียก พี่หมูพี่หมูนี่คือเป็นที่เขาเล่าให้ผมฟังเนี่ย
ครับ
มารับ
ครับ
ไปส่งที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
อืม
พอพี่คนนี้ตื่นขึ้นมาปุ๊บ พี่เอไม่ได้สติแบบหมายถึงแบบ หลอนเหม่อลอยแบบอย่ามายุ่งกับกูอย่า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 มายุ่งกับกูเห็นใครก็จะตกใจแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างนี้
อ่า อ่า ครับ อ่า
จนต้องปรึกษาจิตแพทย์เลยนะ
อ่า
เคสนี้พี่เขาเป็นแบบนี้ประมาณเกือบปีหนึ่ง
ครับ
ต้องกินยากล่อมประสาททุกวันเพราะว่า
อืม
ทุกวันที่นอนหลับ แกจะต้องฝันเห็นผู้หญิงคนนี้ตลอด
อืมอืม
ตลอดช่วงเวลาที่ยังยุ่งกับพี่บีอยู่
ครับ
จนแม่พี่เอเนี่ย แกก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลย แกเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้
อืมอืม
แกก็จะปรึกษาจิตแพทย์ตลอดจนแบบสงสารลูกมาก จะเพ้อบอกอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูแต่ช่วงระหว่างนั้นเนี่ยคุณบีก็ยัง ติดต่อหาแม่คุณเอเพื่อสอบถามข่าวๆเพราะแกยังคบกันอยู่
อืม ครับ
แม่พี่เอเลยถามกับคุณบีตรงว่าลูกมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วเล่าให้แม่ฟังหน่อยแล้วกัน
อืม อืม
คือเริ่มเรื่องมันก็เป็นแบบที่ผมปูมาตั้งแต่แรกเจอแบบนี้มา
ครับ ครับ
แม่เลยถามว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใคร
อืม
พี่บีก็คิดอยู่สักพักหนึ่ง
อืม
เสื้อดำเกงยีนเขาก็เงียบแป๊บนึงแล้วเขาก็ ทำเสียงแบบเบาๆลงแล้วบอกอ๋อ
อืม
เรื่องมันเรื่องเรื่องมันเริ่มมาจากที่คอนโด
อืม
ผมรู้แล้วแม่ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนเก่าของผมเอง
ครับ
เอ้าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับลูกแม่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแฟนเก่า คือมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่เขายังเป็นแฟนกันอยู่ เขาพักกันที่คอนโดนี้ แล้วเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำ
อ่า
เมียจะตายใส่ชุดสีดำกับกางเกงยีน
อืม
อืมแล้วก็หน้านี่ก็แบบแหกไปครึ่งหนึ่งตาถนนออกมา
อ่า อ่า
เขาจำดีเทลได้บอกใช่ต้องใช่แน่ๆชัวร์เลย
อ่า ครับ
เพราะว่าเขาเคยสัญญาว่าเราจะไม่มีใครเราจะรักกัน
อื
แบบนี้
มครับ
อ่าทีนี้แต่ว่าคุณ คุณคุณบีเนี่ย หลังจากที่เลิกคบแต่หลังจากที่เขาแฟนแฟนแกเสียชีวิตได้เนี่ย
อ่า
แกก็ทนไม่ได้ไม่อยู่ที่คอนโด
ครับ
แกก็ไปซื้อบ้านใหม่นะครับ
อืม
แล้วเผอิญ รอบเนี้ย เมื่อประมาณ ผ่านไปประมาณไม่กี่เดือนแกมาเจอกับ
ครับ
พี่เอใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีเรื่องราวแล้วทำให้คุณเอ กับพี่บีต้องอยู่ที่คอนโดแล้ว
อืม
เป็นคอนโดเดิมที่แฟนเก่าคุณบีอยู่ไง
อื มคือถ้าถ้าไม่โดนทัวร์ลงก็คงไม่ได้มาที่นี่
แล้วของยัง อืม
เพราะรู้ว่าทัวร์จะมาลงก่อนเออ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 
ใช่ก็คงไม่เจอ เพราะว่าวิญญาณยังผูกห้องนี้เพราะแกอยู่ห้องนี้
เออ อ่าอ่า
แล้วโทรศัพท์เครื่องนั้นก็เป็นโทรศัพท์แน่นอนเป็นโทรศัพท์เก่าของแฟนแก
อ่า โหแล้วเขาโทรมาเลยนะ
โทรเข้าเครื่องเขาเลย
เออ
เพราะว่าคอนโดนั้นก็เป็นคอนโดที่เขาอยู่ตลอด
เออ เออเออเออ
ใช่ครับ
ครับ
แต่เรื่องนี้ มันจบลงตอนที่ว่าคุณบีกับคุณแม่เนี่ยคุณแม่คุณเอบอกว่า
อืม
งั้นเลิกยุ่งกับลูกแม่ละกันนะลูก
ครับ
ถ้า ยังไม่เลิกยุ่งแบบเนี้ย
อ่า
ลูกแม่อยู่ไม่ได้
เออ
ผ่านไปอีกสักพักหนึ่งพอเลิกขาด
ครับ
เชื่อไหมว่าคุณเอดีขึ้นไม่ขำไม่อะไรแกก็ดีขึ้นตามลำดับ
อืมอืม
ผ่านไปหนึ่งปีกลับมาเป็นเหมือนเดิมแกถึงเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับพี่หมูฟังได้ว่าแกเจออะไรมา
อืมอืม อืมคือถ้าตอนนั้นเนี่ยคุณแม่ไม่ตัดสินใจให้เลิกหรือเขาไม่ได้เลิกกัน ตัวของพี่คนเนี้ยเขาก็โดนรังควานอยู่อย่างเงี้ย จากคำสัญญาที่คู่แฟนคนเนี้ยเขาสัญญากันไว้ก่อนหน้าที่จะประสบอุบัติเหตุว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วมันก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือฝ่ายหญิงเนี่ยประสบอุบัติเหตุ
ใช่ ครับ ใช่
โอ้โห อุตมาแบบ
เรื่องนี้
มากลางวันแสกๆนี่โหดมากเลยนะ
ตอนแรกผมฟังก็แบบ
เออ
ผมบอก ผมถามว่าพี่หนู
เออ
มีเรื่องแบบซื้อเฟี้ยวไหมผมอยากจะแชร์
เออ เออ
แชร์ให้พี่แจ็คฟังเขาบอกเฮ้ยได้เลยเรื่องเนี้ยพี่ว่าเรื่องของพี่พี่
เออ เออ โอ้
เรื่องคนสั้นแบบว่าพี่พี่เคยเจอครั้งเดียวแล้วก็เข้าโรงพยาบาลบ้าเลย
ครับ
ขนาดนั้นเลยพี่เออ เจอแบบจังๆฟุบฟุบฟุบแบบนี้มาแบบเพียงแค่ประมาณสองวันเนี่ยเป็นบ้าต่อเนื่องเกือบปี
อืม ถึงก็ไปพบจิตแพทย์เลยเหรอ
ใช่ครับเรื่องนี้พี่เขาเข้าโรงพยาบาล
โอ้โห โอ้โห
เข้าเข้าโรงพยาบาลศรีธัญญาเลยใช่
โอ้โห โอ
คือเขาเจอ้แบบเขาไม่เคยคนไม่เคยเจอแล้วมาเจอจังๆตอนนี้
อืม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 
แล้วเจอแบบไม่เว้นเลยสองสามวันติดอย่างเงี้ย
อืม
ทั้งกลางคืนฝันกลับมากับฝันอีกฝันเสร็จปุ๊บแล้วก็มาเจอตอนเช้าอีก จิตตกเลยทีนี้แล้วก็เป็น
โอ้จิตตกอืมอืม
อาจจะเกิดเกิดเป็นแบบว่า
ครับ
ภาพภาพหลอนในในหัวนะทีเนี้ย
เออแล้ว
ฝันเป็นเรื่องเดิม
หลังจากนั้นเนี่ยคู่นั้นก็เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะหมายถึงว่า วิญญาณที่อยู่กับกับเขาอ่ะยังยังยังไปรังควานคนอื่นผมเชื่อว่าเขาก็ต้องไปไปมีแฟนคนอื่น
ใช่หลังจากนั้นเราคือเขาไม่ยุ่งเลยไงเพราะว่า
อืม อืม
part เราก็คือไม่ยุ่งละ
ครับ
คุณบีแกก็น่ารัก
อืม
แกก็เป็นคนรักแฟนเนาะ
อืมอืม
ไม่งั้น ผียังห่วงเลย
โอ้ดี นะฮะเนี่ยตื่นเลยตื่นเลยเฮ้ยน่ากลัวเรื่องเนี้ยสั้นๆได้ใจความ
เรื่องนี้ ใช่เรื่องนี้สั้นๆ
อืม
ประมาณนี้
ฮะ
ถ้าผิดพลาดประการใดตอนแรกขอโทษ
เอ้ยไม่เลยไม่เลยตอนแรกผมเป็นห่วงผมผมเป็นห่วงว่า
เพื่อนๆด้วยแล้วกัน
มันจะรู้สึกบาปไงว่าโอ้โหคนหลับอะแล้วไปปลุกขึ้นมาให้มาเล่าเรื่องคือเมื่อกี้ถ้าคุณอรุณบอกว่าพี่ผมไม่ไหวจริงๆผมนอนก่อน จะไม่มีการว่าอะไรกันเลยนะเข้าใจหมดเลยนะ
ครับ
เออเกรงใจไงเกรงใจเกรงใจ
เมื่อผมบอกพี่ ผมบอกบอกพี่วีแล้วว่า
อืม อืม
ได้ได้ครับพี่โทรมาปลุกผมหน่อยละกัน
อืม แล้วบอกใครบอกใครไม่บอกบอกไอ้นี่ด้วยนะโอ้โหไอ้นี่
เพราะว่า
โดนป้อนโปรแกรมแล้วยังไงก็ต้องปลุก ถ้าคุณอรุณไม่รับนะมันจะโทรเป็นเป็นร้อยๆรอบจนกว่าคุณอรุณจะรับ
ครับ
อ่าเผลอๆนี่มันไปบ้านคุณอรุณได้มันไปปลุกเคาะประตูบ้านปลุกเลยนะ
ครับยินดีพี่เพราะว่าตอนที่เราขับรถก็มีเด็กโก้ในช่วยไม่ให้หลับครับพี่
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับยังไงก็แล้วแต่ฮะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งคุณอรุณที่
ได้ครับ
อุตส่าห์ตื่นมาเล่าเรื่องนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหลับได้ต่อหรือเปล่านะเพราะเฮ้ยเฮ้ยเรื่องนี้น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวเลย
เดี๋ยวผมก็ฟังต่อเลยพี่
โอ้ <laughs> แล้วพรุ่งนี้ทำงานไหมเนี่ย
ครับ หยุดต้องหยุดสามวันนะ
โอ้ยสบายสบายยาวๆไปยาวๆไป
ใช่ครับ ยาวๆพักผ่อน
โอเค ได้ครับคุณอรุณยังไงขอบพระคุณมากๆเลยนะ
ครับ ครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมมา
ครับ
เล่าให้ฟังอีกแล้วกันนะครับ
จัดเลยฮะถ้ามีใครเล่าเรื่องอะไรแบบนี้ให้ฟังอีกนะเอามาเมาส์ต่อกัน เมื่อกี้ถือว่าเรามาเมาส์มาเมาส์ให้กันฟังกันแล้วกันเนาะ
ครับพี่สั้นๆ
อ่าโอเคโอเคได้ครับผมคุณอรุณขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับพี่แจ๊คครับฝันดีครับ
สวัสดีครับครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก หก ล้านรับ หก ล้าน ทั้ง iOS และ Android